สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่ครั้งก่อนผมทำวิดีโอเกี่ยวกับข่าววันที่ 20 เมษายนว่าจะเป็นงานเปิดตัว iPad Pro ใช่ไหมครับ แล้วก็ทิ้งท้ายว่าถ้ามีอะไรอัปเดตด่วนๆเนี่ยจะมาทำวิดีโอให้ทุกคนได้ทราบตอนนี้มันมีอัปเดตอันนึงที่น่าสนใจก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากให้ทุกคนได้ทราบก็เลยรีบทำวิดีโอมาในวันนี้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยก็คือมาจากใน Twitter นะครับ Account ที่เป็นคนที่ชอบปล่อยข่าวเกี่ยวกับของ Apple แล้วก็มีความแม่นยำอยู่ถึง 89% นะครับ Account เนี้ยก็คือชื่อ Love to Dream นะครับ ตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นก็คือในเว็บของ Apple Track เนี่ยเขาก็ลงไว้ว่าดีไม่ดีเนี่ยตัวของiMac อาจจะมีเปิดตัวในวันที่ 20 นี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็คำใบ้ของใน Account Twitter อันนี้ก็คือLove to Dream เนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับ มันแบบแค่นี้เลยครับ ก็คือเป็นรูปที่เป็นตัวของ งานวันที่ 20 นี้นะครับ รูปที่ Apple ปล่อยออกมาเป็น Official บวกกับรูปนี้ ที่เป็นตัวของ iMac อันนี้นะครับ ซึ่งคนก็เลยตอนนี้ตีความกันไปนะครับ ตามเว็บต่างๆก็อาจจะตีความกันเลยว่าดีไม่ดีงานวันที่ 20 เมษายนเนี้ยนอกจาก iPad เนี่ยอาจจะเป็นตัวของ iMac หรือเปล่า หรืออาจจะแบบพลิกแบบโหแบบ รถหงายกันไปคว่ำกันไปเป็นแบบแถบๆก็คืออาจจะไม่มีตัวของ iPad แต่จะเป็นตัวของ iMac รุ่นใหม่อย่างเดียวหรือเปล่าตอนนี้ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับ iMac ตอนนี้ครับเอาจริงเนี่ยพอเป็นตัวของ leaker คนนี้ปล่อยมามันก็เลยแบบฉุกละหุกมาก แล้วก็มันแทบไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ไม่เคยมีการพูดถึงว่าวันที่ 20 เนี่ยจะมีการเปิดตัว iMac รุ่นใหม่นะครับคำถามคือถ้าสมมุติว่ามีการเปิดตัว iMac รุ่นใหม่จริงตามที่คุณ Love to Dream เนี่ยใน Twitter เนี่ยบอกไว้เนี่ย มันน่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยที่เขา relate กันนะครับก็คือเรื่องสีตัวเครื่องเนี่ยว่าอาจจะเป็นสีตัวเครื่องแบบเดียวกับตัวของiPad Air รุ่นที่ 4 ที่มีหลายๆ สีให้เลือกนะครับ ส่วนเรื่องหน้าจอตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยัน ไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ที่เราพูดกันถึงก่อนหน้านี้เนี่ยว่าโอเค ตัวหน้าจอรุ่นเล็กมันควรจะเป็น 24 นิ้ว ส่วนรุ่นใหญ่เนี่ยถ้าขยับขึ้นไปเป็น 32 นิ้วได้ก็ดี แต่สำหรับผมเนี่ยจะ 27 หรือ 32 ก็ได้ตรงนั้น คือถ้ารุ่นเล็กขยับมาเป็น 24 เนี่ย รุ่นใหญ่ก็ควรขยับขึ้นไปเป็น 32 เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นจอแบบ 5K หรือแบบจะขยับไปเป็น 6K แบบตัว XDR display ไหมแต่คงไม่ต้องถึงขนาดเป็น reference monitor อะไรตรงนั้นนะครับ ส่วนเรื่องสเปคเครื่องของตัว iMac ไม่ว่าจะออกวันที่ 20 นี้ หรือจะไปออกช่วงกลางปีก็ตามเนี่ยสำหรับผมเองผมเคยพูดไปแล้ว ในวิดีโอที่พูดถึงความคาดหวังของ iMac 2021 เนี่ย พูดถึงว่าผมอยากให้ตัวของสเปคเริ่มต้นของ iMac เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันควรจะแรงผ่านตัวของ Intel Gen ปกติไปเทียบกับตัวของ Intel Xeon ไปเลยเป็นแบบ เทียบเท่าแบบเริ่มต้นเลยนะ ตัวของM อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะอยู่ใน iMac เนี่ยก็คือไปเทียบเท่าแบบเท่ากับ Xeon 12 Core 14 Core แบบนั้นไปเลย แล้วก็ ออปชันให้เลือกก็คือไปชนกับตัวของ Xeon 18 Core แบบนั้นไปเลยในราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งที่ผมคาดหวังในเรื่องสเปคนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยยังไม่ได้มีอะไรแบบยืนยันเกี่ยวกับเรื่องข่าวลืออันนี้ หรือแบบการปล่อยข่าวนี้ว่ามันจะเป็นไปตามนี้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ มีแค่รูปนี้รูปเดียวก็เลยถูกตีความว่าวันที่ 20 เนี่ยอาจจะมีตัวของ iMac รุ่นใหม่มาเปิดตัวด้วยนะครับตรงนี้ ส่วนอื่นๆในงานนี้นะครับนอกเหนือจากตัว iPad Pro แล้วก็อาที่พูดถึงกันไว้เนี่ยก็คือตัวของ iMac เนี่ยส่วนอื่นที่มีคนพูดถึงกันว่ามันจะมีตัวของ iPad mini ไหม iPad mini รุ่นใหม่จะเป็นแบบเดียวกับตัว iPad Pro ไหมตรงนี้เนี่ยหรือแบบตัวของ AirPods รุ่นใหม่เนี่ยจะมีมาด้วยไหมตรงนี้นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วผมจะ พูดถึงแค่ว่าโอเคผมตัดตัวของApple TV ออก แล้วก็พูดถึงแค่เรื่อง AirTag อย่างเดียวแต่คือส่วนอื่นๆนะผมไม่ได้พูดถึงสิ่งที่ผมไม่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าผมคิดเองในหัวว่าแบบเอ้ยผมไม่พูดถึงเพราะว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นในงานนี้อย่างตัวของ AirPods รุ่นที่ 3 เนี่ยผมส่วนตัวผมมองว่า ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปิดแล้วก็ข่าวที่ผ่านมาเนี่ยก็แนวโน้มคือไปช่วงนู่นเลยครับก็คือช่วงไตรมาสที่ 3 อาจจะช่วงที่iPhone เปิดตัวรุ่นใหม่ในตอนนั้นก็เป็นได้นะครับ ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่มีพูดถึงการApple Pencil เนี่ยจะเป็นยังไงต่อจะมียังไงตรงนั้นก็อย่างที่รายงานไปก็อาจจะมีรุ่นใหม่มาด้วย เพียงแต่ว่าคำถามคือ การมี Apple Pencil รุ่นใหม่รุ่นที่ 3 เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่ารุ่นที่ 2 ยังไง มันจะ แจ๋วขึ้นยังไง เพราะว่าเอาจริงเนี่ยรุ่นที่ 2 ก็ถือว่ามันค่อนข้างครบมากแล้วส่วนที่คาดหวังกันนะคือถ้าต่อให้มีตัว iPad Pro คู่กับตัวของ Apple Pencil รุ่นใหม่เนี่ยอย่างน้อย Apple ควรจะเปิดโอกาสให้ตัวของ Apple Pencil รุ่นที่ 2 ที่หลายคนมีอยู่แล้วเนี่ยใช้กับตัว iPad Pro รุ่นใหม่ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าบังคับให้ไปซื้อตัวของApple Pencil รุ่นที่ 3 รุ่นใหม่อย่างเดียว ถ้าสมมติว่าออกมาคู่กันอะไรแบบนี้ครับ อื่นๆที่เกี่ยวข้องในงานนี้นะครับ เอาจริงก็ เท่าที่ผมนึกได้ตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละที่มีอัปเดตด่วนๆนะครับ ส่วนที่เกี่ยวกับคอมเมนต์เนี่ยอันนี้ผมเอามาอ่านให้ฟังนะครับ อย่างเช่นในวิดีโอที่แล้วเนี่ยที่มีการพูดถึงกันนะครับคอมเมนต์หลายอันก็น่าสนใจมากนะครับ อย่างเช่น มีคนบอกว่าขอ body ที่ไม่งอสำหรับตัวของ iPad Pro รุ่นใหม่อ่ะอันนี้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ iPad Pro มัน ตัวเครื่องมันค่อนข้างจะมีข่าวเรื่องงอง่าย แล้วก็มีปัญหาว่ามันโค้งนิดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ Apple ก็เคยออกมายอมรับตั้งแต่ ตอนช่วง iPad Pro 2018 ออกมาเนี่ยว่าตอนนั้นก็แบบงอนิดนึงถือว่าปกติแต่คือแบบในใจของคนซื้อไม่ปกติเว้ยอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องควรจะแก้ไขนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับที่มีคนพูดถึงนะครับก็เช่นอย่างตัวจอ Mini LED ที่พูดถึงกัน ในวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงว่าดีไม่ดีตัวของ 12.9 นิ้วเนี่ยอาจจะมีตัวของ Mini LED แต่คือผมอ่ะไม่ได้relate ถึงตัวของ 11 นิ้วว่ามันจะมีไหม คือสำหรับผมอ่ะผมรู้สึกว่าถ้า Apple จะแบ่งด้วยความที่ปีนี้สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า iPad Pro อ่ะถ้าเอาแค่ว่าเครื่องแรงขึ้น มันไม่ได้มีอะไรแบบดึงดูดให้เราจะซื้อแล้วอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวของ 2018 2020 เนี่ยมันก็แรงมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะให้รู้สึกว่ามีความต่างของตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกับที่Apple ทำกับ iPhone เนี่ยเอาว่าตัวของรุ่น Max ตัวเซ็นเซอร์กล้องใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยตัวเนี้ยตัวของ iPad Pro เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่ Apple จะทำลักษณะเดียวกันที่ตัวของ 12.9 นิ้วเป็นตัวหน้าจอแบบ Mini LED แล้วก็ตัวของ 11 นิ้วเนี่ยไม่มีถ้าคุณอยากได้จอล้ำๆคุณต้องไปเลือกตัวของ Mini LED เพียงแต่ว่าตัวเรื่องของหน้าจอ Mini LED เนี่ยด้วยความที่เราเห็นกันอยู่ครับว่า panel หน้าจอ Mini LED เนี่ยในตัวของ Display อื่นนะมันมีราคาแพงมากไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมยกตัวอย่างคือตัวASUS นะครับที่ตัวจอ Mini LED เนี่ย 6-7 หมื่นบาท แล้วก็อย่างทีวีที่ผมเห็นเนี่ยก็มีของ ผมถ้าผมจำผิดของ TLC TCL TLC เนี่ยที่มีจอ Mini LED อยู่ทีเนี้ยพอมองย้อนกลับมาที่ Apple เนี่ยทุกคนก็จะบอกคล้ายๆกันว่าApple ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องประนีประนอมเรื่องราคามากนักหลายคนก็บอกว่า ตัวของ จอ Mini LED ถ้า Apple เอามาใส่จริงเนี่ยโหราคามันน่าจะโดด หรือไม่งั้นก็ควรทำเป็นออปชันว่าแบบเฮ้ยตัวรุ่นมาตรฐานเป็นจอ LCD ปกติ แล้วก็ถ้าใครอยากได้จอล้ำๆเนี่ยก็ไปกดเลือกให้เป็นจอ Mini LED แล้วก็เพิ่มตังไปนะครับตรงนั้น ส่วนอื่นๆนะครับมีคนพูดถึงว่าผมลืมพูดถึงเรื่อง AirPods 3 ไปหรือเปล่าหรือคิดว่ามันจะไม่น่ามีในงานนี้อย่างที่บอกไปว่า ผมไม่คิดว่าตัว AirPods 3 จะเกิดขึ้นจะเปิดตัวในงานนี้ดีกว่าไม่คิดแบบนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ 11 นิ้วไม่มาจะโกรธมาก อันนี้น่าเข้าใจว่าตัว พูดถึงโดยรวมว่าเฮ้ย อาจจะแบบฟังจากที่ผมอาจจะแบบพูดไม่ดีเองก็ได้ว่าเฮ้ยผมไปพูดถึง 12.9 นิ้วเยอะจริงๆเนี่ยถ้ามันเปิดมันก็ต้องเปิดพร้อมกัน 2 รุ่นนี่แหละเพียงแต่ว่า ตัวของ 11 นิ้วไม่คิดว่าจะมีจอ Mini LED หรือถ้าจะมีทั้ง 2 รุ่นสำหรับผมตอนนี้ใจผมคิดว่าควรจะเป็นออปชันให้เรา custom เองแบบนั้นนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็คือ ถ้าจะมีตัว iMac มีคนพูดถึงว่า iMac มาสักทีเถอะก็รอลุ้นกันข่าวตอนนี้เนี่ย พูดถึงกันว่าอาจจะมี iMac ก็ได้ตรงนั้นนะครับ ส่วนวันถ้ามีคนถามนะครับว่าถ้าเปิดตัวถ้า iPad เปิดตัววันที่ 20 เนี่ยเราจะเริ่มขายในไทยเมื่อไหร่นะครับ คร่าวๆ ตามที่เราเป็นกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย step มันก็คือเปิดตัวเสร็จปุ๊บทางApple ก็ต้องส่งกสทช ตรวจสอบแล้วก็ phase แรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่น Wi-Fi ออกมาขายก่อน แล้วก็อีกสักพักนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นที่ใส่ซิมการ์ดตัวแบบ 4G 5G อะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับ คร่าวๆคือพอเปิดตัวไปแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ ถึงจะเริ่มมีจำหน่ายในไทยเป็นทางการนะครับตรงนั้น แล้วก็อื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม มากมายมีคนถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเปิดตัวรุ่นใหม่เสร็จแล้วเนี่ยแล้วแบบรุ่นใหม่มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเนี่ยเราจะไปซื้อรุ่นเก่าเนี่ยรุ่นเก่าหมายถึงว่าตัวของโฉม 2020 มันจะลดราคาไหมหรือมันจะยังมีขายอยู่ไหม เรื่องลดราคาเนี่ยคงลดแน่นอนนะครับในจังหวะคาบเกี่ยวที่มีรุ่นใหม่ออกมาเพียงแต่ว่า สิ่งที่ Apple ทำมาอยู่ตลอดเนี่ยก็คือพอมีรุ่นใหม่เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่ทดแทนรุ่นเดิมไปเลยนะครับมันจะไม่ได้มีรุ่นเดิมขายอีกต่อไปโดยส่วนใหญ่นะครับตรงนั้นถ้าใครเล็งๆว่าจะซื้อเนี่ยมันเป็นจังหวะคาบเกี่ยวก็คือเท่าที่ผ่านมานะสำหรับผมที่นึกออกก็คืออย่างเช่นพอมีตัว iPad Pro รุ่นใหม่มาเนี่ยตอนนั้นคือตัวของ 11 นิ้วแล้วตัว 10.5 นิ้วตอนนู้นตัวของ iPad Pro 10.5 นิ้วตอนนู้นเนี่ยเขาก็จะแถมตัวของ Apple Pencil มาด้วยไม่ต้องซื้อเพิ่มอะไรเงี้ยอีก 3,000 กว่าบาทตอนนั้นตอนเนี้ยก็รอดูรอลุ้นกันว่าแบบเอ้ยใครมองว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติรุ่นใหม่ออกมาแล้วแบบแรงแล้วเอาไปทำอะไรต่อเนี่ย จะไปซื้อรุ่นเก่าก็รอดูโปรโมชั่นของแต่ละร้านค้าของแต่ละ iStudio ดีๆนะครับ เพราะว่าใน Apple Store เนี่ยคงไม่ได้มีโปรโมชั่นอะไรแบบนั้นตรงนี้ก็ไปรอดูกันนะครับ รวมๆสำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับงานวันที่ 20 เมษายนเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็จับตาดูในเรื่องของ iMac เพิ่มเติมว่าจะมีออกมาตามที่ leaker คนนี้เขา โพสต์รูปไว้หรือเปล่าก็รอดูกันครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ